สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ พอดีเห็นในทวิตเตอร์มีคนเขาแชร์มาว่า ถ้าชอบเคี้ยวน้ำแข็งเยอะๆมีความเสี่ยงจะเป็นโรคโลหิตจาง มันจริงไหมคะ
เกลียดเกลียดสำเนียงเวลาพูดจริง
ก่อนก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะ
อืม
ผมค่อนข้างหงุดหงิดมาก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะหงุดหงิดทำไมอ่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ย ชัวร์ก่อนแชร์เคยเอามาเคลียร์เรื่องเนี้ยตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
โอ้โห
อื ม
เออแล้วอยู่ดีๆปีหกหกเนี่ยเราก็เห็น อีทวิตเนี้ยโผล่กลับมาอีกแล้ว แล้วก็แบบ
อืม
เฮ้ย ทำไมมันกลับมาอีกแล้ววะ
แสดงว่ามันก็จะอยู่ตลอดไป
อืม
ครับแต่นี่แหละก็คือจะต้องมาถามหมอประวินว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง
มันเกี่ยวไหมครับเอางี้ดีกว่าเคี้ยวน้ำแข็งกับการเป็นโรคโลหิตจาง
คำตอบก็คือไม่รู้นะครับ
คุณหมอ
อ่ะครับแล้ว
นี่คือไปหามาแล้วใช่ไหมครับ
แล้วมันก็จะวนต่อไปอีกหลายปี
ไม่ใช่คือ อย่างนี้คืออย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องก็คือว่า เราต้องเท้าความไปนิดนึงว่า คือการกินน้ำแข็งอ่ะมันก็อร่อยดีนะอืม
อ้าว
ใช่ไหม
ใช่เราชอบกินมากชอบ
มันเพลินมันเพลิน
เราชอบกินมากๆจริงๆคือเวลาไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรอะ น้ำแข็งอะจะต้องหมดแก้ว
เฮ้ยเราก็ชอบกินเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยหรือเปล่าที่ต้องจะต้องกินน้ำแข็งตลอดเวลา
อ๋อเหรอ
ซึ่งไปหาประเทศอื่นก็ไม่เห็นจะมีใครกินน้ำแข็งเท่านี้เลย
เอาจริงเหรอนี่เป็นสิ่งที่เราควรอนุรักษ์ไว้
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
<laughs>
ใช่จริงๆไม่ไม่ไม่ลองสังเกตดูดิคือคนไทยจะแบบ จะต้องมีน้ำแข็งตลอดทุกโต๊ะตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ถึงแม้จะแบบ เอ่อถึงแม้เครื่องดื่มที่คุณกำลังจะดื่มมันเย็นแล้วก็จะยังมีความพยายามที่จะต้อง <laughs> หาน้ำแข็งมาใส่อีกอยู่ดี
ใช่เพราะมันเย็นไม่พอ
ไม่ได้มัน
แต่น้ำแข็งเนี้ยมันก็ศูนย์องศาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ชื่นใจพอ
เออเออเออ
คือมันจะต้องมีน้ำแข็งใช่ไหมคือจริงๆก็คือติดน้ำแข็งนั่นแหละส่วนใหญ่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แม้แต่เบียร์ก็ยังต้องใส่น้ำแข็งใช่ป่ะ
เออซึ่งซึ่งซึ่งกลายเป็นคนคนต่างประเทศก็บ่นใช่ไหมว่าคนไทยมึงจะใส่น้ำแข็งไปในเบียร์ทำไม อะไรอย่างนี้มันทำให้รสจืดลงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณผู้ฟังก็
<laughs>
เอ่อถ้ากินที่ไทยก็คงไม่มีใครบ่นแต่ถ้าไปกินต่างประเทศก็อาจจะมีคนบ่นว่า <laughs> คุณขอน้ำแข็งทำไมหรืออะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็คนคนที่อื่นนะเขาก็กินแบบน้ำแข็งแบบ กินพอเป็นพิธีอ่ะ นึกนึกภาพออกปะหมายถึงว่า
อ่า
เวลาเราไปกินร้านที่อื่นที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกเอาขอน้ำแข็งหน่อยครับอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะให้มาสักสี่ก้อนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยให้พอไปประดับเป็นพิธี นะแต่คนไทยไม่ได้ไง
อ่าในญี่ปุ่นในในญี่ปุ่นในญี่ปุ่นนะเข้าใจ
คนไทยต้องแบบพูนพูน <laughs> คนไทยต้องแบบ พูนเต็มแก้วอะไรเงี้ยใส่น้ำใส่น้ำไม่ได้
ไม่ใช่ด้วยมันมันมันต้องมาเป็น ถัง
เออก็ประมาณนั้นคือมันจะต้องมาเยอะมากอะไรประมาณอย่างนี้คือคือถ้าร้านไหนมันไม่มี
เป็นถังที่เมา มาครับกลับมาก่อนครับ
มันจะรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย
กลับมาก่อนครับ
เขาเลย อ่ะกลับมาแล้วก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเราจะอนุมานได้ไหมว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเป็นขาด ขาดธาตุเหล็ก
ไม่ดิ
อ่ะชอบเคี้ยวน้ำ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ดิ
ก็ทุกคนชอบกินน้ำแข็งนี่หรือว่าขาด
อ่ะถ้าถ้างั้นต้อง ต้องเราต้องระบุก่อนว่าทุกคนชอบกินน้ำแข็งกัน ซึ่ง
อืม
ซึ่งพฤติกรรมการกินน้ำแข็งอย่างที่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ลอกเรื่องนะมันคือเหมือนเป็นการเช็คคร่าวๆว่าเฮ้ยพฤติกรรมการกินน้ำแข็งของเรามันมันมันเกินแบบมาตรฐานโลกไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เออเนาะต้องมีคนทำ survey ซะแล้วว่าพฤติกรรมการบริโภคน้ำแข็งของคนแต่ละชาติเป็นอย่างไร
อ๋อ
เอ๊ะ ลองหาดูซิมีมีคนตอบไหมอันนี้เราไม่รู้แล้ว
อ้าวอยู่
อันนี้มันเหมือนเป็น marketing research ไปซะแล้ว ผมตอบไม่ได้
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับมาเท้าความก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ อ่ะ มาครับ
อ่าพฤติกรรมพฤติกรรมที่เขาสงสัยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเคี้ยวน้ำแข็งมันมัน
อ่า
เออซึ่งมันอาจจะต่างกับกรณีที่แบบกินเครื่องดื่มใส่น้ำแข็งเพราะว่ากินเครื่องดื่มใส่น้ำแข็งมันคือแบบโอเคทำให้เครื่องดื่มมันเย็นขึ้นแต่ว่ากรณีที่เป็นการเคี้ยวน้ำแข็งโดยตรงเนี่ย มันเป็นข้อเขาเรียกไง มันมีข้อสังเกตจากงานจาก paper ตัวหนึ่ง ซึ่ง paper ตัวนี้เนี่ยน่าจะออกมาสักประมาณปีสองพันสองพัน X สองพันสิบ
สองพันเอก
X เนี่ยแหละ
ปีที่ตัวโกงในล็อกแมนมาถล่มโลก
อืม ซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจาง
อ่า
จะมีพฤติกรรมการเคี้ยวน้ำแข็ง ประมาณสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาวิจัยจากคนไข้แปดสิบเอ็ดคน อืม แปดสิบเอ็ดเจอสิบสามเท่ากับสิบหกเปอร์เซ็นต์
คือแปดสิบเอ็ดที่เป็นโรคโลหิตจาง
ใช่
แล้วก็มี มีแค่นั้นที่มีพฤติกรรมเคี้ยวน้ำแข็ง
ใช่
อันนี้ถือว่ามีนัยสำคัญไหม เราไม่รู้ตัวเลขนี้มันมากหรือมันน้อย
ก็จะตอบยากหน่อยเพราะว่าไม่มีกลุ่มที่ไม่ได้เป็นโลหิตจาง
อืม
ใช่ไหมคือจะเทียบก็ต้องมีกลุ่มที่เป็นและไม่เป็น
ใช่มันต้องมีมันต้องมีไอตัวกลุ่มที่มันเป็น negative
อืม
คือคือนี่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ control แล้วมันน่าจะเป็น
survey ธรรมดา
มันเหมือน survey เหมือนอืมหรือแบบเหมือน cohort แบบว่า <laughs> ไม่ค่อย แบบว่าไม่ค่อยดูแล้วไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เนาะ
ประเด็นก็คือว่า เฮ้ยเราเรารู้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
ไม่หรอกเขาในต้นทางที่ของ Twitter เนี่ยเอ้ยใน X เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเขามีพฤติกรรมเคี้ยวน้ำแข็ง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาเคี้ยวมากไปหรือเปล่าก็เลยไปปรึกษาหมอหมอก็บอกว่าเนี่ยคุณเป็นโลหิตจางนะก็เลยแบบ เนี่ยถ้าคุณมีพฤติกรรมเคี้ยวน้ำแข็งคุณก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโลหิตจางซึ่ง เอ๊ะ มันมีความเอ๊ะขึ้นมาว่า
อืม
เอ๊ะมันเกี่ยวข้องจริงๆเหรอ อืม
คุณแต้มยกมือครับ
เดี๋ยวคนแต่มิวมาอยู่
อ๋อขอโทษคือ เราก็โลหิตจางนะ โลหิตจางระดับที่จะต้อง
เราเคี้ยวน้ำแข็งไหม
ฮะ
เราเคี้ยวน้ำแข็งไหม
ไม่เขียวเลย
อ่ะ
โลหิตโลหิตจางขนาดที่
โอเคงั้นก็จบนะครับคุณหมอคะตอนนี้บ๊ายบาย
อะไรวะ
จะต้อง
สวัสดี
จะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะต้องกินเหล็กวันละสี่เม็ดแล้วก็เพิ่ม folic acid เข้าไปด้วยอ่ะในแต่ละวัน
อ่ะถ้ามองถ้ามองอีกแง่หนึ่งเพราะว่า
เออ
เพราะว่าคุณแต้มอ่ะได้กินเหล็กและโฟลิก
หมายถึงเติมแล้วที่มันขาดไป
เออมันมีการเติมเข้าไปแล้วหรือเปล่าซึ่งในบางคนที่
อันนี้ก่อนแล้วก่อนที่จะกินรักษาเนี่ยมีพฤติกรรมในการกินน้ำแข็งไหม
ไม่มีเลย
อ่าโอเคจบบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 คืออย่างที่ว่าโลหิตจางมันไม่ได้จะจำเป็นจะต้องเกิดมาจากการกินน้ำแข็งเท่านั้นนี่ไม่งั้นมันคงออกเป็น <laughs> กฎข้อห้ามไปแล้วป่ะ มันก็มีสาเหตุอื่นๆด้วยใช่ไหม ทีนี้เราอยากรู้แค่ว่ามันมีความสัมพันธ์หรือเปล่ามันมีความเกี่ยวเนื่องระหว่างคนที่กินน้ำแข็งแล้วไปโผล่ไปออกมาเป็นโลหิตจางเนี่ยมันมันจริงหรือมันไม่จริงรอรออยู่เนี่ย
ก็ใช่ ก็ก็ตามที่ลุงลุงตามที่ลุงตุ้ยบอกไงว่าแค่เจอความสัมพันธ์เบื้องต้นเฉยๆแต่ก็
เออ ก็นี่ไงสิบเราก็เลยถามว่าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันมีมูลหรือเปล่า
มันก็อาจจะมีมูลนะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ได้บ่งชี้นี่ว่า อันไหนจะทำให้เกิดอันไหนหรือในทางกลับกัน แค่เจอพร้อมกันเฉย
อืม
โอ้โหมันก็ไม่เคลียร์ดิ
คือคือถ้า คือถ้าดูแค่ประชากรประมาณเท่านี้จะบอกว่าแบบว่าเป็นเป็นส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้เลยยังไม่ถึงครึ่งเลย
อ่าเอออ่า
ที่ที่ยกมือก็คือว่าเออจะบอกว่า
ๆอ่าเออ
sample size มันแค่แปดสิบคนเองอะ
แต่แปดสิบคนก็ยังไม่เจอทั้งแปดสิบคนเนาะ
อืม
อืม
แต่เอาจริงๆเนี่ยว่าว่าด้วยเรื่องการการเคี้ยวน้ำแข็งเนี่ยจริงๆมันถูกจัดอยู่ในพฤติกรรมกินของแปลกนะเพราะว่า
ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าโดยพฤติกรรมปกติเนี่ยคนเราไม่ควรไปเคี้ยวอะไรที่มันมีความแข็ง อืม
อืม
อ้าวแล้วหมูกรอบอ่ะ
อืม
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือปกติเนี่ยคนเราไม่ควรจะเคี้ยวกินอะไรเคี้ยวอะไรแปลกแปลกประหลาดอะประมาณอย่างนั้นมากกว่า
อืมใช่
หมูกรอบมันไม่ได้แปลกประหลาดนี่เนาะหมูกรอบมันอร่อยแต่ว่า
อ้าวน้ำแข็งก็ไม่แปลกประหลาดป่ะเราเกิดมาเราก็เจอน้ำแข็งอยู่แล้ว
ว่าแซลมอนอร่อยกว่า
อ้าวแต่ว่ามันนิ่มมาก
อ่ะกลับมาก่อนทีเนี้ยผมผมผมไปหาข้อมูลใหม่ทีหนึ่งว่าเอ้ยจริงๆมันมีสิ่งที่มันพ้องกันนะระหว่างคนกับสัตว์เนี่ยซึ่งมีความ มันมีความใกล้เคียงกันอย่างตรงตรงที่ ถ้าอันนี้ผมขอพูดในเชิงสัตว์ก่อนในสัตว์เนี่ยถ้าถ้าสัตว์มีภาวะ พร่องโภชนาพร่องโภชนาการหรือว่า เขาเรียกเนี่ย ทุพพโภชนาการเนื่องจากการขาดสารอาหารหรือแร่ธาตุบางอย่าง อ่าสัตว์จะมีพฤติกรรมการกินของประหลาด
อืม
อย่าง
อืม
เช่นดิน
เช่น ดิกินดินอ่า
โป่งใช่ไหม
กินดินโป่งกินแทะเส้นผมกัดหางเพื่อน อ่า กัดกัดหางเพื่อที่ว่าคือกัดเหมือนกินเลยแหละแล้วก็
กินใบไม้
อาจจะกินขี้กินขี้กินใบไม้ไม่ใช่กินใบไม้กินหญ้าเป็นการกินเพื่อให้เกิดการสำรอกหรืออ้วก
อ๋อ โอเค
นะครับ
กินหางตัวเอง
อ่า กินหางตัวเองอ่ามี กินขนกินเส้นผมตัวเองแทะเหล็กรางที่เป็นไอตัวตัวกั้นคอก พฤติกรรมพวกนี้เขาเรียกว่าปิก้าซึ่งในคนก็มีเช่นกันปิก้าเนี่ยสะกด
อืม
P I K A นะครับ
ปิก้า
ปิก้าปิก้า
จู
ปิกาจู
ไม่ใช่
อืม
<laughs>
ซึ่งซึ่งในคนเองก็มีเหมือนกัน
ไม่ใช่นะครับสะกดคนละอย่างกัน P I C A
อ้าวเหรอ
เอ้ย P I C A
อ้าว
อืม
แล้วไงต่อ
ก็อย่างเดียวกัน ก็แสดงว่าอย่างเดียวกันเลย
อ่า ซึ่งในคนก็มีเหมือนกัน
ไม่ไม่ปิกาจูมัน P I K A ไม่
ตัวเค อ๋ออ๋อแล้วไอ้ปิก้านี่มันแปลว่าอะไรครับ
เออ
พฤติกรรมกิน
สะกด
P I C A มี
ชื่อของมันนะ
ของแปลก
มันเป็นชื่อของมัน
อ๋ออ๋อมันเป็นตัวย่อเหรอมันไม่ใช่เป็นภาษาละตินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
เป็นชื่อเรียกเลยป่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชื่อย่อ
มันเป็น ชื่อเรียกเลยนี่มันเป็นชื่อเรียกเลย
อืม
แล้วไงต่อ
ใช่ในคน ในคนก็จะเจอเหมือนกันอย่างเช่นเอ่อสตรีมีครรภ์ที่ สตรีมีครรภ์
อยากกินของแปลกๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่กินดินกินทรายแทะโลหะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แท้คอก
อืม
กินเหล็กกินบ้านกินเมือง
เดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่
เออก็แปลกจริง
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าไอ้พอทุพภาพโภชนาการเนี่ยพอพอได้รับสารอาหารหรือแร่ธาตุเสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยพฤติกรรมก็เปลี่ยนก็คือมีพฤติกรรมที่
อืม
ก็ก็ลดไปด้วยอย่างเช่นก็จะลด ลดการกินดินลดการความอยากอาหารประหลาดประหลาดไปด้วยเพราะว่าเลย มองว่ามันมีความสัมพันธ์กันว่าเอ๊ะการที่แบบเรามีพฤติกรรมที่อยาก กินอะไรประหลาดประหลาดเนี่ย มันฟ้องว่าเรากำลังขาดสารอาหารอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยมัน
จริงๆคือคือในสัตว์นี่มันก็พอบอกได้นะคือถ้าสมมติว่ามันขาดแร่ธาตุอะไรบางอย่างคือมันก็จะมีมันก็มันก็จะกินอย่างอย่างเช่นกินดินดินมันก็จะมีแร่ธาตุที่ ที่มัน มันขาดอยู่อะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าดินโป่งมันก็อาจจะมีโซเดียมมีเอ่อโพแทสเซียม
มีเหล็ก
มีเหล็ก
อืม
เออหรืออะไรเงี้ยที่ที่มันมันขาดอยู่หรือว่าว่าเอ่อถ้าหากว่ามันมีโลหิตจางมันก็อาจจะไปเลียเหล็กหรือว่าไปไปเลียอะไรเพื่อเพื่อเพิ่มเหล็กเข้าไปในตัวก็ได้ มันก็ฟังดูมีคำอธิบาย
แต่ในคนเนี่ยก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่า ด้วยพฤติกรรม โดยพฤติกรรมการกินถ้าถ้ามันไม่ได้มีความเครียดเนื่องจากการขาดอะไรไปสักอย่างก็คงไม่เกิดการกินประหลาดขึ้นมา อืม
เหมือนเหมือนอย่างเช่นอาการ โหยแป้งอะไรอย่างนี้ นับด้วยปะ
ไม่นับโหยแป้งโหยแป้ง
ไม่ดิ
อันนั้นคือของที่
เป็นน้ำตาลต่ำ
ของที่กินได้อยู่แล้ว
อ๋อจริง
รสน้ำแข็งมันก็กินได้ไม่ใช่เหรอ
เออ
เรากำลังตั้งสันนิษฐานว่า น้ำแข็งอ่ะเมื่อเป็นของเหลวมันเป็นน้ำแล้วในน้ำมันมีแร่ธาตุต่างๆอะไรอย่างนี้ปะ
งั้นดื่มน้ำก็ได้นี่ถ้างั้นนะ
ในน้ำมันมีแร่ธาตุขนาดนั้นเลยเหรอ
ดื่มน้ำแร่สิคะ
โอ้เราเราไม่เห็นแต่โหยน้ำแร่เลย <laughs>
คือคือ
เดินผ่านชั้นน้ำแร่ไม่เห็นอยากกินเลย
คือน้ำแร่มัน คือน้ำแร่มันก็แบบว่าเป็นแค่ traces element นะแบบไม่ค่อย <laughs> ไม่ปริมาณก็แบบไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย
เออไม่เราเรา
มันไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำอัดลมที่ทำให้เห็นแล้วเอ้ยอยากกินว่ะอะไรอย่างนี้
เออเราพยายามจะทำความเข้าใจไงแบบพยายามจะ
อืม
แถช่วยเขาแถแต่ว่าก็เออจริงๆเราก็รู้สึกว่ามันดู ไม่ค่อยเข้าทาง
นั่นน่ะสินะ
ที่ที่ที่เข้าท่ามันน่าจะเป็นผีปอบอะที่อยากกินเลือดดิบๆกินไก่ดิบอะไรเงี้ย
อยากกินตับ
อืม
เอออยากกินตับ
อืม
เพราะอยากได้เหล็กมาเติม
ของดิบอยากกินเลือด
อืม
อันนี้มันก็เป็นอาการป่วยชนิดหนึ่งเหมือนกันนะแสดงว่าผีปอบอาจจะเป็นโลหิตจาง
เดี๋ยวเราจะไปหาแหล่งจะไปหาหาแหล่งแหล่งศึกษาจากไหนนะจะจะจะ
แต่แบบว่าคือ
หาคนเป็นเป่ามาศึกษาใคร
ลองดูส่วน
ใครจะเป็น subject
แต่คือแบบว่า เราก็รู้สึกว่าตับมันไม่อร่อยเราก็จะไม่รู้สึกว่าอยากกินตับแต่ว่าเราก็อาจจะอยากกินน้ำตกแทน
อ๋อ คือถ้ามันมีมันมีจิ้มแจ่วมีข้าวคั่วอะไรมาช่วยมันก็จะทำให้กลมกล่อมขึ้น
อืมอืม
กลับมาได้
อ่ะกลับมาครับ <laughs> กลับมา
ไปไกลละ
รายรายการนี้นี่ไม่ไม่พ้นของกินนะครับ แล้วก็ขี้ด้วย
แล้วก็การ์ตูน
กลับมากลับมาก็คือว่าจริงๆของเราที่เราอยากจะบอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่าจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือเนื่องจากว่าอย่างที่ตะกี้เราที่ที่คุยกันไปแล้วว่าจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ขาดเหล็กแล้วจะมีอาการนั้นหรือทุกคนที่มีอาการนั้นแล้วจะขาดเหล็กใช่ไหมประมาณอย่างนั้นมันก็โอเคอาจจะมีบางส่วนบางนิดหน่อยที่มัน overlap กันระหว่างสองอันนี้ประเด็นของเราก็คือว่าสมัยเนี้ยเรามี วิธีการในการตรวจการขาด ธาตุเหล็กได้ดีกว่ากับนั่งสัมภาษณ์ว่าคุณกินน้ำแข็งแล้ว
อืม
กินน้ำแข็ง
เคี้ยวกรุบกรอบกรุบกรอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันมันมันแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรจากการรู้ว่าคนกินน้ำแข็งแล้วจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า อันนี้คือประเด็น
อ่า
อืม
นะครับอันนี้ตามตามตามเอ่อที่เราไปค้นหามาของ สิทธิปัจจุบันของคนไทยที่ อยู่ในสิทธิของประกันสังคมแล้วก็สิทธิรักษาสุขภาพเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรวะ
เจที่ประกันทั่วหน้า
สิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าก็คือการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดเนี่ยครับจะสามารถที่จะตรวจได้หนึ่งครั้งในช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี นี่คือ check up นะ แล้วก็อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปตรวจได้หนึ่งครั้งต่อปี
อืม
อ่าซึ่งไอ้เวลาเราขาดธาตุเหล็กเนี่ยอ่าลักษณะของเม็ดเลือดมันก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนออกไป ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดเลือดเล็กลงประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ดีกว่าไหมดีกว่ามานั่งถามว่าโอ้ยคุณกินกรอบแกรบกรอบแกรบหรือเปล่าน้ำแข็ง
แต่ว่าที่ที่ขาดจนกระทั่งเม็ดเลือดเล็กลงหรือว่าเอ่อ เอ่อสีของเม็ดเลือดที่มันจางลงเนี่ยเวลาเวลาที่ย้อมปกติเขาย้อมแล้วเขาเอ่อปกติเวลาเอาเลือดมาตรวจถ้าสมมติว่าดูลักษณะของเม็ดเลือดอะเขาจะมาย้อมสีใช่ป่ะบางทีมันก็จะติดสีเอ่อ ติดสีน้อยลงแล้วก็เม็ดเลือดตัวเล็กลงเอ่อพวกนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะของอาการที่แบบว่าขาดเหล็กอืมหรือว่าการสร้างเลือดมาไม่ค่อยไม่ค่อยปกติ
อืม
อืม แต่ว่าคือคือคือกว่าจะเป็นถึงขนาดนั้นได้เนี่ยก็ต้องขาดเหล็กไปนานแล้วก็แล้วก็แรงพอสมควรมันถึงจะแบบว่ามีมีความผิดปกติของของเม็ดเลือดประมาณนั้น อันนี้ยังไม่นับรวมพวกอันนี้ยังไม่นับรวมพวกที่
แต่ในทาง แต่ในทาง
ยีนผิดปกติแบบเอ่อทาลัสซีเมียด้วยนะ
โอเคแต่แต่ว่าถ้าถ้าพูดอย่างนั้นนะก็หมายความว่ากว่ามันจะมีอาการไปนั่งเคี้ยวกับกับแกบแกบนี่ก็คงต้องขาดเยอะกว่านั้นไปอีกไกลล่ะเราว่า
อืม
คล้ายๆว่ามันจะมีข้อบ่งชี้อื่นๆที่เกี่ยวกับอาการของโรคนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันมีอาการเยอะแล้วอะไรเงี้ยสรุปก็คือว่า เอ่อ ใช้วิธีเจาะเลือดดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้
เราว่าข้อสังเกตอื่นก็คือแบบเหมือนตัวเหลืองตาเหลืองอะไรเงี้ยน่าจะสังเกตได้ง่ายกว่าปะ
อืมไม่
ซึ่งตัวเหลืองตาเหลืองมันไม่ใช่อาการของไอการขาดเหล็กนี่นะอืม
คือคือ คือถ้าหากว่ามันรู้สึก
โอเคเข้าใจผิดขออภัย
คือคือคือถ้าตัวเหลืองตาเหลืองคือ จริงๆก็เคยพูดแล้วนะว่ามันคือน้ำดีมันไปตามเลือดอ่ะอืมเราเรียกว่าดีซ่านนะจอนดิส
อืม
อืม แต่ว่าถ้าถ้าสมมุติว่าบางคนบางคน เอ่อเห็นเหมือนตัวเหลืองๆอ่ะแต่ก็คือคือคือมันซีดมันมันซีดจนกระทั่งเห็นเห็นตัวเหลืองอ่ะ แต่ตาไม่เหลืองนะเออถ้าเปิดตาดูเอ๊ะแบบโอ้โหขาวเลยเป็นกระดาษเลย
อืม อ่า
เอ่อพวกพวกเยื่อเมือกที่มันควรจะเป็นสีแดงสีแดงชมพูหรือว่าเห็นหลอดเลือด ฝอย ชัดๆเนี้ยบางทีแบบโหเปิดมาดูคือเอ่อขาดเลือดขาดเลือดหรือว่าอ่าขาดเหล็กโลโลหิตจางมากจนกระทั่งเปิดตาดูแล้วก็มันกลายเป็นสีชมพูซีดๆก็มีอืมพวกนี้คือก็ก็ขาดรุนแรง
อืม
จริงๆตรวจร่างกายก็บอกได้
จริง
นั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วครับอ่ะทีนี้นิดนึงเมื่อกี้ประเด็นที่หมอประวินบอกว่าเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเช็คมันเออจะไปเช็คว่ามีประโยชน์อะไรว่าเกี่ยวข้องกับการกินน้ำแข็งไม่กินน้ำแข็งใช่ไหม
เพราะ อืม
ก็เราก็ตรวจสุขภาพเลือดเม็ดลงเม็ดเลือดอะไรเลยดิที่มันเป็นตรวจประจำปีก็ได้เหมือนกัน
หรือหรือจะตรวจหรือจะตรวจเอ่อหาปริมาณของเหล็กในเลือดโดยตรงเลยก็ได้นะครับ
อ๋อก็มีเฉพาะกิจด้วยทีนี้เอ่อคำถามที่เราอยากรู้ก็คือคือคนก็จะกังวลว่าตกลงมันเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินหรือเปล่าเผื่อมันจะเป็นสาเหตุไงก็อยากได้คำตอบ
มา
เคาะเคาะจากหมอหน่อยว่าอ้าวมันมันมันเกี่ยวไหมเราจะได้ หยุดกินถ้าว่ามันเกี่ยว
เยอะหยุดกินแล้วมันจะทำให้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 เหล็กมันเพิ่มขึ้น
ก็นี่ไงขอขอแค่ว่าอ๋อมันเกี่ยวใช่ไหมอย่างเมื่อกี้ตัวเลขที่ยกมามีการเช็คใน sample size
ไม่เกี่ยว <laughs> มันแค่มันแค่เจอพร้อมกันเฉยๆแต่มันไม่ได้บอกว่าอันนึงทำให้เกิดอันนึงหรืออันนึงทำให้ไม่เกิดอันนึง
อ่า มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันขนาดนั้น
ถูกต้อง
นะครับ ครับ
ประมาณนั้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ตะกี้คุณแต้มมีพูดอะไรหรือเปล่านะ
อ๋อจะขอยกตัวอย่างว่าอย่างพี่ชายเราอะ สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่าง คือแบบไปตรวจร่างกายแล้วคือแบบ แบบตัวเลข perfect มากๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เคี้ยวน้ำแข็งตั้งแต่เด็กจนถึงอายุสี่สิบอะ เออเราว่ามันเป็นนิสัยมากกว่าปะ
ก็น่าจะแบบนั้นแหละส่วนใหญ่ก็น่าจะนิสัยแล้วนะอืม แล้วเราฟันเป็นไงบ้างเคี้ยวเคี้ยวแล้วเป็นฟัน
เคี้ยวจนหมอด่าเออว่าแบบหยุดหยุดเคี้ยวได้แล้วไม่ฉะนั้นเดี๋ยวแบบยิ่งแก่ฟันจะแตกเอาอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสินะเพราะว่าฟันใช้บ่อยนี่แล้วก็น้ำแข็งก็ยังไงอะน้ำแข็งมันก็ แข็งด้วยเนาะ
เอ้า
อืม
<laughs> ก็มันน้ำแข็งนี่ใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ จบ ไหม
เสริมเสริมอีกนิดนึง
จบจบสั้นๆอย่างนี้เลยเหรอ
อีกนิดนึงก่อนจบ
อ่าอะไรได้
อ่ะ
เอ่อโรคโรคเอ่อจริงๆการเคี้ยวน้ำแข็งเนี่ยถ้าถ้าติดเคี้ยวมากๆเนี่ยครับจริงๆเป็น เรียกเป็นหนึ่งในอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำ
อืม โรคพฤติกรรมโรคพฤติกรรมอืม
ซึ่งมีชื่อเรียก
โอ ซี ดี
อืมเป็นหนึ่งในอาการ นับว่าเป็นโรคเนี่ยนะถ้ามีความติดต้องกินน้ำแข็งตลอดเวลาต้องเคี้ยวน้ำแข็งตลอดเวลาเนี่ย มันอยู่ในอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำซึ่งมีชื่อโรค
ต้อง
ว่า
ต้องบอก เอ่อต้องบอกก่อนว่า เอ่อการที่จะเหมือนเหมือนเราเคยคุยไปเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วทีหนึ่งแล้วอะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคทางจิตเวชอะการจะบอกว่าเป็นโรคอ่ะมันจะต้องส่งผลต่อชีวิตด้วยถ้าคุณจะเคี้ยวน้ำแข็งเป็นพฤติกรรมลันลาแต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อบุคลิกภาพไม่ได้ส่งผลต่อการเข้าสังคมไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตประจำวันอ่ะก็อาจจะยังไม่ได้เรียกว่าโรคนะเออ
อืม
อืมอืมอืม
มันเป็นภาวะย้ำย้ำคิดย้ำทำเฉยๆอะไรเงี้ยประมาณ
ถูกต้อง
ฮะแต่ว่ามันมีชื่อเรียกเฉพาะต่างหากด้วยนะครับ
นี้
ชื่อว่า
ชื่อ พาโกฟาเกีย
ทาโก
P A พา P
พฤติกรรมในการชอบกินน้ำแข็งเนาะ
อ๋อ
ใช่
อืม
พาโกพากอสมาจากน้ำแข็งบวกคำว่า บวกกับคำว่าฟาโกที่แปลว่ากิน
เฮ้ย
เป็นโรคชอบ
มันเป็นรากศัพท์รากศัพท์เดียวกับคำว่าพิก้าหรือเปล่าเห็นไหมเกี่ยวกันแล้ว
ไม่เกี่ยว
อ่ะ
ฟาโกฟากัส
คนละคำกันนะ แอนี่ก็จะยาว
ปาโกอะไรนะ
พาโก P A G O ที่แปลว่าน้ำแข็ง
อ่าอ่า
แล้วก็ฟาเกีย P H A G I A ที่แปลว่ากิน
อ่า
แต่ก็เป็นโรคบันข้อข้อที่เป็นภาวะทางพฤติกรรมนะครับถ้าใครมีปัญหาจนกระทั่งแบบว่าเข้าสังคมไม่ได้เลิกกับแฟนหรืออะไรประมาณเนี้ยก็โอเคคุณควรจะไปปรึกษากับคุณหมอทางด้านจิตเวชเพื่อปรับพฤติกรรมนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
ก็คือคนคนรอบข้างทนไม่ได้
เออ
คุณไม่รู้สึกผิดปกติอะไรแต่คนรอบข้างทนไม่ได้
เออคน รำคาญ
เช่นกินจนฟันแตกกินจนฟันสึกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
มีปัญหาเรื่องบุคลิกภาพหรือว่าสุขภาพช่องปากเสียอะไรเงี้ยครับก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับ
ใช่แล้วครับ
อ่ะก็จริงแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบาย